การเดินทางไป วัดอรุณราชวรารามนะคะ จะเดินทางด้วยทางเรือ มีสองสถานีที่ออกจากท่าเรือท่าเตียน และสิ้นสุดที่ท่าเรือวัดอรุณราชวรารามค่ะ เรือจะเริ่มออกเวลาตีห้าของทุกวันค่ะ และจะหยุดวิ่งเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ อัตราค่าโดยสารจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต้องไปดูไปดูที่ท่าเรือค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มีความสวยงามมากและมีนักท่องเที่ยวมาสวมใส่ชุดไทยอย่างสวยงามค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ระยะทางเวลาที่ใช้ก็คือประมาณเจ็ดนาทีนะคะ ระหว่างสองสถานีค่ะ สถานีที่มาจากไอ ท่าเตียนถึงวัดอรุณราชวรารามนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีนะคะ